คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็ทดสอบกล้องวงจรปิด 2 เลนที่ออกมาใหม่ๆสดๆเลยของ TP-Link Tapo รุ่น C246D กันนะครับ โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยของ Tapo ที่เขาออกมาเป็นกล้อง 2 เลน ซึ่งผมก็ค่อนข้างคาดหวังกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เห็นรูปตัวอย่างเขาเป็นกล้อง 2 เลนที่ตัวเล็กมาก แล้วแถมราคาก็ดีด้วย ผมก็จะรีวิวทุกแง่มุมรวมถึงข้อสังเกตจากการใช้งานจริง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจกล้องตัวนี้อยู่ก็แนะนำว่าดูให้จบนะครับผม เรามาดูที่สเปคกันก่อนนะครับ กล้องนี้เขามี 2 เลน แล้วความชัดของภาพเขาจะอยู่ที่ 2K 3 ล้านพิกเซลทั้ง 2 เลนเลย ภาพที่ได้ก็จะเป็นขนาด 2304 คูณ 1296 ที่ 15 เฟรมต่อวินาที แล้วกล้องนี้เขาใช้เป็นระบบ Hybrid นะครับ ก็คือกล้อง fix อยู่กับที่เนี่ยเขาใช้เป็นเลนส์มุมกว้างที่ให้ภาพกว้างอยู่ที่ 125 องศา ส่วนกล้องที่หมุนได้เขาก็จะใช้เลนส์ซูม 6 มิลลิเมตรซึ่งก็จะให้มุมมองภาพอยู่ที่ 67 องศา เราก็จะเห็นว่าที่กล้อง fix อยู่กับที่กับกล้องหมุนได้เขาก็จะใช้เลนส์ต่างกันแล้ว แต่เพื่อนๆก็จะเห็นว่าทำไมก็ถึงใช้ต่างกันตอนที่เราทดสอบเรื่องภาพนะครับ ที่หน้ากล้องเขาก็จะมี Starlight Sensor เอาไว้จับแสง แล้วก็จะมีไฟ LED ในตัวเอาไว้ส่องสว่างนะครับ แล้วก็จะมีหลอดอินฟราเรดในตัวด้วยทั้ง 2 กล้อง ซึ่งตอนกลางคืนเราสามารถตั้งค่าบันทึกภาพสี หรือว่าตั้งค่าบันทึกภาพอินฟราเรดขาวดำก็ได้นะครับ หลังจากที่ประกอบกับขาตั้งแล้วตัวกล้อง fix เขาสามารถที่จะใช้มือหมุนได้ 360 องศาเลย แล้วก็สามารถที่จะก้มเงยได้อีก 20 องศานะครับ ส่วนกล้องหมุนได้เขาสามารถที่จะหมุนรอบตัวได้ 340 องศา แล้วก็จะก้มเงยได้อีก 105 องศา ซึ่งการติดตั้งปกติเราก็จะใช้กล้อง fix อยู่กับที่เนี่ยหันไปด้านหนึ่งอย่างเช่นที่ประตู แล้วก็ใช้กล้องหมุนได้เนี่ยหันไปอีกด้านหนึ่ง ยังไงก็ตามเราสามารถที่จะตั้งค่าว่าเมื่อกล้อง fix เขาสามารถที่จะตรวจจับคนได้ กล้องหมุนได้เขาก็จะหันมาติดตามคนให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ กล้องนี้เขาสามารถที่จะใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง 512 GB แล้วเรายังสามารถซื้อการบันทึกลง Tapo Cloud ได้อีกนะครับ เจ้าตัวนี้เขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่คลื่น 2.4 GHz แล้วก็พวกฟีเจอร์การตรวจจับแล้วก็ติดตามเนี่ยเขาจัดเต็มมาให้เลยนะครับ ก็นอกจากการตรวจจับบุคคล สัตว์เลี้ยง ยานพาหนะแล้ว เขายังสามารถที่จะตรวจจับการข้ามรั้วเสมือน การบังกล้อง ตรวจจับเสียงเด็กร้องไห้ เสียงแก้วแตก แล้วก็เสียงร้องของหมาและแมว โดยที่เราไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะครับ กล้องนี้เขาสามารถที่จะใช้ได้ทั้งภายนอกภายในกันน้ำในระดับของ IP65 แล้วก็สามารถใช้ได้กับระบบ Smart Home อย่างเช่น Amazon Alexa Google Home แล้วก็ Smart Thing นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีคู่มือ มีชุดติดตั้งที่เราสามารถใช้ติดตั้งกับผนังหรือว่าเพดานก็ได้สำหรับกล้อง 2 เลนแล้วผมว่าขนาดเขาเล็กมากเลยนะครับ ขนาดเท่าฝ่ามือเอง ที่กล้อง fix อยู่กับที่เขาก็จะมีเป็นขายางที่เราสามารถที่จะเอาไปวางกับโต๊ะหรือว่าตู้ได้ แล้วก็ช่องนี้เป็นจุดเชื่อมต่อของชุดติดตั้ง ซึ่งเราสามารถที่จะเสียบ แล้วก็สไลด์เข้าไปได้เลยนะครับ แค่นี้เอง ที่ด้านหน้าเขาก็จะมีรูไมโครโฟนเล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ด้านหลังเขาก็จะมีเป็นลำโพง แล้วก็ช่องเสียบสาย USB-C นะครับ ซึ่งจุดเชื่อมต่อกับสาย USB-C เขาก็ออกแบบมาให้เป็นแบบกันน้ำ ซึ่งเราสามารถที่จะเสียบเข้าไปแล้วก็กันน้ำได้แล้วนะครับ และนอกนั้นเขาก็จะมีอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์ แล้วก็สาย USB ยาว 3 เมตรให้ด้วยนะครับ การติดตั้งนะครับ เราก็ใส่ micro SD card ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ปิดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์มาเสียบข้างหลังนะครับ โอเค ไฟสีแดงของเขาก็จะขึ้น แล้วเรารอจนกว่าไฟสีแดงกับเขียวจะกระพริบนะครับผม แล้วเราก็เข้าไปที่แอป Tapo นะครับ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ เพิ่มอุปกรณ์ ที่แอป Tapo เนี่ยเขาก็จะสแกนอุปกรณ์เองนะครับผม หรือว่าถ้าเราไม่อยากรอเนี่ยเราก็เลือกที่กล้องแบบติดตั้งภายนอกอาคารก็ได้ แล้วก็เลือกที่ Tapo C246D ตอนนี้ไฟสีเขียวกับแดงติดกระพริบแล้วนะครับ แล้วก็กดต่อไป แล้วเขาก็จะให้เชื่อม Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเชื่อม Wi-Fi ของตัวกล้อง ซึ่ง Wi-Fi ของกล้องเขาจะขึ้นเป็น Tapo Cam ตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย โอเค เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็กลับมาที่แอป Tapo นะครับ กดเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ที่แอปบนมือถือกับที่กล้องเนี่ยเขาก็จะทำการคุยกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าให้ตัวกล้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อะไรนะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป กดถัดไป ต่อไปเขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ถัดไปได้เลย อาจจะใส่เป็นกำหนดเอง ใส่ชื่อตำแหน่งเดี๋ยวผมใส่เป็นสำนักงานไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ใส่ไอคอนผมเลือกเป็นต้นไม้แล้วกันนะครับ คราวนี้ก็จะมีกล้องโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ทำการ format SD card นะครับผม หลังจากที่กล้อง format SD card เสร็จเรียบร้อยตรงนี้มันก็จะพร้อมทำงานแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้แบบวางกับโต๊ะ เราก็สามารถที่จะเอาชุดติดตั้งไปติดกับผนังหรือว่าเพดานก็ได้ แล้วก็เอากล้องมาติดเข้าไปนะครับผม อันนี้เป็นการทดสอบภาคกลางวันในระยะ 1 เมตร 3 เมตร 6 เมตร 9 เมตร 12 เมตร จะเห็นว่าถึงระยะ 12 เมตร เรายังสามารถที่จะซูมแล้วอ่านตัวหนังสือรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ตอนที่กล้องกำลังหมุนตามคนที่กำลังเคลื่อนที่เนี่ย ถึงแม้จะเป็น 15 เฟรมต่อวินาที แต่ว่าภาพที่ได้ก็ยังสามารถที่จะอ่านได้ชัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบภาพกลางคืนในโหมดอัจฉริยะนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจับภาพผมได้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีไฟออกมา ซึ่งไฟที่เขาจะติดมาก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 3 วินาที หรือบางทีก็ 5 วินาทีนะครับ อันนี้เป็นภาพกลางคืนในระยะ 1 เมตร 3 เมตร 6 เมตร 9 เมตร 12 เมตร ถือว่าเป็นไงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นภาพกลางคืนในโหมดอินฟราเรดนะครับ ตรงนี้ 1 เมตร 3 เมตร 6 เมตร 9 เมตร 12 เมตร สำหรับเลนส์ fix ที่เป็นเลนส์มุมกว้างภาพที่ได้ก็จะสว่างกว่าเลนส์หมุนได้อยู่นิดหนึ่งความกว้างก็จะทำให้เราเห็นพื้นที่โดยรวมทั้งหมดแล้วความชัดก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งภาพกลางวันในระยะ 6-7 เมตรเนี่ยเรายังสามารถซูมแล้วเห็นชัดอยู่ ส่วนภาพกลางคืนทั้งภาพสีกับขาวดำเราก็สามารถมองเห็นได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับซึ่งเราสามารถเห็นแล้วก็รู้ได้ว่ามีใครกำลังทำอะไรอยู่นะครับผม คราวนี้เราก็จะทดสอบฟีเจอร์การแจ้งเตือนนะครับว่าถ้าเกิดตรวจเจอบุคคลจะเป็นยังไง โอเคเขาก็จะมีแจ้งเตือนเข้ามาก็ค่อนข้างเร็วนะครับผม แล้วก็จะมีแจ้งเตือนมาทั้ง2กล้องเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรากดเปิด เราก็จะเห็นภาพบุคคลเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบฟีเจอร์ตรวจจับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ มิมี่ คราวนี้ก็ทั้งบุคคลทั้งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะจับได้นะครับผม อันนี้สัตว์เลี้ยงถูกตรวจจับได้ คราวนี้ตรวจจับเสียงเด็กร้องไห้ โอเค เขาตรวจจับได้ค่อนข้างเร็วนะครับผม ลองดูตรวจจับเสียงแก้วแตก 1 2 3โอเค เขาก็ขึ้นว่าตรวจจับเสียงแก้วแตกได้นะครับ ทดสอบตรวจจับเสียงแมวร้อง โอเค อันนี้เขาตรวจจับได้นะครับ คราวนี้ทดสอบเสียงสุนัขเห่า โอเคก็สามารถตรวจจับได้นะครับผม เราสามารถคุยกับคนหน้ากล้องได้โดยกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กดแตะเพื่อโทร ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล นี่คือเสียงที่ออกมาจากกล้อง Tapo C246D เสียงเป็นยังไงบ้างได้ยินชัดไหม
ได้ยินค่ะ
1 2 3 4 5
เท่าที่ผมลองดูกล้องตัวนี้จะมีข้อจำกัดอยู่2ประการนะครับประการแรกก็คือแบบนี้ ชุดติดตั้งเนี่ยเขาอยู่ติดกับเพดานแล้วก็ตัวกล้องที่ฟิกมุมมองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอยู่ติดกับเพดานแบบนี้นะครับ ทำให้เมื่อกล้องมีการใช้ไฟ LED ไฟมันก็จะสะท้อนกับตรงเพดานแบบนี้แล้วก็เข้ามาในภาพในกล้องนะครับจะเห็นว่าภาพที่ได้เขาก็จะติดเพดานมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เพดานก็จะสว่างเกินด้วยนะครับผม แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่กล้องที่ fix อยู่กับที่นะครับเขาปรับได้ 20 องศาใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปรับลงได้ 10 องศา แล้วก็ปรับขึ้นได้อีก 10 องศานะครับ คือการปรับลงได้ 10 องศาของเขามันจะทำให้มุมก้มค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราติดตั้งสูงไม่เกิน2.50 เมตรมันยังพอจะก้มลงมาครอบคลุมพื้นที่ได้นะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งสูงเกิน2.50 เมตรขึ้นไป ตัวมุมก้มเนี่ยมันก็อาจจะน้อยเกินไปแล้วในการที่จะครอบคลุมพื้นที่ด้านล่างนะครับ เจ้า Tapo C246D ตัวนี้ส่วนตัวผมว่ามันมีจุดที่ทำได้ดีมากๆ ก็คือเลนส์ซูม 6 มิลลิเมตรของกล้องหมุนได้ตัวนี้ ภาพที่ได้เขาชัดพอสมควรเลย ขนาดอยู่ไกลๆนู่นเรายังอ่านตัวอักษรได้ แล้วก็การหมุนติดตามของเขาทำได้ลื่นไหลไม่กระตุก แล้วก็ไม่ส่ายไปส่ายมาด้วยนะครับ ส่วนฟีเจอร์ AI ตรวจจับก็ให้มาครบ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย กับราคาแค่พันต้นๆ แล้วก็ประกันให้อีก 2 ปี ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็จะเหมาะกับเจ้าของบ้านเจ้าของคอนโด หรือว่าร้านค้าก็ยังใช้ได้นะครับ เพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนในการตัดสินใจแล้วนะครับผมก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ผมDaddy's Tipsครับผม สวัสดีครับ